Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของชาวธาตุไฟในเดือนตุลาคมนี้กันค่ะ สองดาบนะคะ สามถ้วยแล้วก็ King of Swords ค่ะ ราชาถือดาบ ดูเหมือนว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเป็นตัวเขาเองคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันว่าเขาจะได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างในในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งแอนรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่ามีไพ่สามถ้วยนะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะดีขึ้นแบบดีขึ้นมากๆนะคะ คือมีโอกาสที่จะได้มีข่าวดีนะคะ มีเรื่องน่ายินดี คือถ้าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยรู้กันสองคนมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ยจะจะมีบุคคลที่สามรับรู้หรือว่าความสัมพันธ์นี้จะมีความชัดเจน มีสถานะ มีการเลื่อนสถานะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีใครบางคนนะคะที่เขาจริงจังกับคุณมากๆในเดือนนี้คือแอนรู้สึกว่าคุณจะรับรู้ได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการก้าวไปข้างหน้านะคะ แล้วก็มีความจริงจังขึ้นมากๆ คุณและเขานะคะจะได้มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในสถานการณ์ความรักในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แต่ผลของการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นข่าวดีเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แอนว่าคนคนนี้จะเข้ามาจริงจังกับคุณแบบมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนเนี่ยที่เข้าหาคุณผ่านในรูปแบบของเพื่อนได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะ ก็คือเขาคนนี้ตั้งใจรักคุณมากๆนะคะ มีความจริงจังกับคุณชัดเจนกับคุณมากๆแล้วนะ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ สิบถ้วย แล้วก็ Page of Pentacles ค่ะ เด็กถือเหรียญ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะถูกโฟกัสมากๆเลยนะ จากใครคนนั้นนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ แอนว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขและความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ จะมีการพัฒนาไปข้างหน้าแบบค่อนข้างไวเหมือนกันนะ คือเหมือนพอมีการตัดสินใจในความสัมพันธ์เนี่ย ความสัมพันธ์ก็ไปข้างหน้าอย่างอย่างรวดเร็ว หรือคนคนนี้มีโอกาสที่เขาจะมา take action อะไรบางอย่างกับคุณที่ค่อนข้างไวแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน เป็นเดือนที่คุณมีความสุขนะคะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีได้เหมือนกันนะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ จะเป็นข่าวดีนะ คุณจะถูกดูแล อืม แอนว่าเดือนนี้คนคนนี้เขาจะจริงจังกับคุณมากๆ แล้วก็จะดูแลคุณดีมากๆ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย เขา เขาจริงจัง เขาแบบ มั่นคงกับคุณ อืม ความสัมพันธ์นี้จะมีความมั่นคง มีความชัดเจน มีความจริงจัง แล้วก็ ถูกดูแลอย่างดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีจริงๆนั่นแหละ มีการเลื่อนสถานะนะคะ เป็นครอบครัวได้ มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ได้ มีความสุขขึ้นได้ค่ะ แอนว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาถ้ามีความชัดเจนกันแล้ว หรือว่าได้มีการตัดสินใจอะไรร่วมกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปข้างหน้าค่อนข้างไวเหมือนกัน แต่ถ้าคุณรอการติดต่อสื่อสารของใครบางคน หรือว่ารอที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่เนี่ย เดือนนี้มีโอกาสนะคะ ที่จะได้พัฒนาแล้วก็แอนรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างไวเหมือนคุณไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Page of Swords เด็กถือดาบค่ะ The Fool The Hierophant แล้วก็ The Hermit แอนว่าเดือนนี้ชาวธาตุไฟนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้มีข่าวดีค่ะในเรื่องของการขอเป็นแฟนขอเลื่อนขั้น การมั่นหมายข่าวดี มีเรื่องน่ายินดีค่ะ มีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวเดินทางหรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน แอนว่าจะเด่นในเรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางการท่องเที่ยวแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้กัน คุณจะได้คอมมิตนะสำหรับบางคนนะคะ ที่คุณไม่มีสถานะอะไรเลยนะคะ แล้วก็เฮ้ยความสัมพันธ์นี้ดูไม่ชัดเจน แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้จะชัดเจนมากๆนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้คอมมิต คือเป็นเดือนที่เหมือน มีความสุขค่ะ คนคนนี้เขาจะพยายามนะคะ ไปต่อกับคุณแน่นอน และแอนรู้สึกว่า คือมันไม่มีใครยอมแพ้ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเลยนะ ไม่ว่าการตัดสินใจนะคะ จะออกมาเป็นยังไง คือแอนรู้สึกว่าคุณและเขาก็จะไปต่อกัน มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กันค่ะ ได้เรียนรู้กันมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคนคนนั้นคนของคุณเนี่ย เขาได้เรียนรู้คุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้น แอนว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสคุณมากๆนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณถูกดูแลอะ เป็นเดือนที่คุณถูกดูแลอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขมากๆ สำหรับบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้มีข่าวดีเลยนะ ถ้าคุณและเขานะคะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ในเรื่องของอายุหรือว่า ความคิดทัศนคติอะไรบางอย่างที่มีความแตกต่างกันนะ คุณจะได้เรียนรู้กันมากขึ้นในเดือนนี้จะได้มีการปรับจูนนะคะ มีการทำความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น และตัวเขาเองเนี่ยก็จะได้เข้าใจคุณมากยิ่งขึ้น คนโสดเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาคุณ คุณมากอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นคนที่มีคนในใจนะคะ เขาก็จะมองว่าเดือนนี้คุณ อาจจะสวยขึ้น มีเสน่ห์ขึ้น หรือว่าคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆนะคะ มีโอกาสได้ท่องเที่ยวแล้วก็ได้เดินทางกันจริงๆค่ะ แอนรู้สึกว่าจะเด่นในเรื่องของการเดินทางเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุไฟในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวหรือว่าไปออกเดทกับคนของใจนะคะ คนที่มีความแตกต่างจากคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็ค่อนข้างลงตัวเลยนะ คนรักของคุณเขาก็ยัง ยังรักคุณมากๆนะคะ ค่อนข้างหลงคุณเลย ขอดูต่อนะคะ ในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดหรือว่า แอนว่าคุณจะได้รับข่าวดีนั่นแหละ คือเป็นเดือนที่คุณจะได้ คุณจะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจนะคะ ที่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ แล้วก็แอนว่าสำหรับบางคนในเดือนนี้จะเด่นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นครอบครัว หรือว่ามีความมั่นคงขึ้นมากๆนะคะ มันมากกว่าความชัดเจนแล้วแหละ มันน่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงนะคะ การเป็นครอบครัวหรือว่าการคอมมิต อืม เป็นการคอมมิตเมนต์นะคะ ในเดือนนี้นะ คือ สิ่งที่คุณคิดไว้อะ มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาปลอดภัยที่คุณจะรัก มีโอกาสได้ไปเดทไปท่องเที่ยวกันสองคนเหมือนกัน มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันนะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย จะมีความมั่นคงมากๆนะคะ ในเดือนนี้ในเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ไปนะ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงขึ้นมากๆ คุณจะรู้สึกสบายใจนะคะ ที่ได้มีคนคนนี้หรือว่าคุณจะรู้สึกโชคดีที่ได้เจอกับเขาคนนี้ เหมือนคุณและเขาอะมีใจที่ตรงกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ก็เป็น เหมือนคลั่งรักกันมากเหมือนกันนะคะ แต่มันดูมากกว่ารักแล้วนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงระดับครอบครัวไปเลยอะอืม เดี๋ยวขอดูนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่บทบทใหม่นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนี้แหละ แอนว่าคุณและเขาเนี่ยก็อยู่ในความสัมพันธ์กันที่มีความเข้าใจกัน หรือว่าพยายามที่จะปรับความเข้าใจกันอยู่แล้วนะ แต่คราวนี้มันเหมือนมันจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการยกระดับความสัมพันธ์นะคะ คือเหมือนสิ่งที่คุณคิดไว้หรือว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันมันจะถึงเส้นชัยแล้ว คือถ้าคุณคาดหวังว่าเฮ้ยจะได้ commit กับคนคนนี้คุณก็จะได้ commit นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นครอบครัวมีความมั่นคงจริงๆนะ ไพ่บอกว่า คนคนนี้ปลอดภัยที่คุณจะรักจริงๆนั่นแหละ ถ้าคุณรู้สึกหรือว่าคุณมีความเป็นกังวล หรือว่าคุณมีความคิดมากนะคะ กับคนของใจหรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ แอนรู้สึกว่าให้คุณ เอ่อเหมือนเหมือนไพ่บอกว่าให้คุณทบทวนดูอีกทีเออให้คุณทบทวนดูอีกทีนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยจะได้ไปข้างหน้านะ จะได้มีการพัฒนานะคะ ที่มีความจริงจังมากยิ่งขึ้น แล้วก็ คนคนนี้ก็ปลอดภัยที่คุณจะรักนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะมีการพัฒนาไปข้างหน้าค่อนข้างไวนะ ไวมากๆนะคะ ค่อนข้างรวดเร็วเลย โอเคนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ